ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออันสุดท้ายละ ดูข้าวดิ ข้าว พื้นเก่าขึ้นแซมมาเยอะมากเลยครับ เหมือนเขาเปลี่ยนพันธุ์อยู่ตลอดนะฮะ ทีนี้ก็นะยังเขียวอยู่เลย ไอ้ที่หว่านใหม่ก็เหลืองๆ ปนบานเลยครับ เริ่มขยับแล้วครับ ใส่ได้สองอุ้มละ หมดฝั่งนะครับ สองอุ้มฝั่งนี้ ไม่ได้ข้าวเลยฮะ อุ้มสาม ได้สามรอบพอดีครับฝั่งนู้น รถวิ่งสบายเลยฮะ ดูดิข้าวสูงยังไม่พ้นใบแท็กเลย เป็นกข นะครับแปดเก้าอย่างที่บอก ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม งานศิริพรการเกษตรบายฟุกครับผม เกี่ยวข้าวครับวันนี้มาคันเดียว ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไร่ เป็นข้าวกข อ่า แปดเก้าครับ เป็นข้าวกขแปดเก้า ก็ได้ไปแล้วนะครับ อุ้มนึงรถเข็นจอดอยู่ฝั่งนู้น แถวบนไม่ค่อยมีข้าวแล้วครับ หญ้าเยอะ เดี๋ยวมารอลุ้นราคาลุ้นน้ำหนักกัน แถวนี้ก็ อย่างก็ข้าวมองไปมีข้าวเยอะหน่อย โอ้โหนกอะไรวะนั่น โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาคันเดียวเลยครับวันนี้ เริ่มขยับแล้วครับ ใส่ได้สองอุ้มละ หมดฝั่งนะครับ สองอุ้มฝั่งนี้ ไม่ได้ข้าวเลยฮะ อุ้มสาม ได้สามรอบพอดีครับฝั่งนู้น รถวิ่งสบายเลยฮะ ดูดิข้าวสูงยังไม่พ้นใบแท็กเลย เป็นกข นะครับแปดเก้าอย่างที่บอก ดันอย่างเดียว ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออันสุดท้ายละ ดูข้าวดิ ข้าว พื้นเก่าขึ้นแซมมาเยอะมากเลยครับ เหมือนเขาเปลี่ยนพันธุ์อยู่ตลอดนะฮะ ทีนี้ก็ยังเขียวอยู่เลย ไอ้ที่หว่านใหม่ก็เหลืองๆ ปนบานเลยครับ ดินกำลังเลี้ยวยากเลยครับ แข็งปัก ได้ไปประมาณห้าอุ้มกว่าแล้วครับ ยี่สิบห้าไร่กว่าๆประมาณยี่สิบห้าไร่ ก็ หมดปุ๋ยไป สิบแปดลูก ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับ สิบแปดลูก เพราะว่า โดยทั่วไปก็จะประมาณ ไร่ละลูกไป ข้าวก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็อย่างอันนี้ก็พอได้อยู่ครับเนี่ย มันได้ไม่ดีไอ้แถวแรกที่เกี่ยวไปเนี่ย แถวริมเนี่ย หลังต้นมะขามไปเนี่ย แถวนี้ได้ข้าวสองอุ้มเอง อีแถวใหญ่ก็พอได้อยู่ครับ สามอุ้ม สามอุ้ม นิดๆ ครับก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เต็มดีครับอุ้มนี้ อันนี้อันเดียวไม่เต็มอุ้มครับ แต่เกือบเกือบโผล่อยู่ครับ ก็ไม่เต็มสิบล้อนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสิบห้า สิบห้าเกียนได้ โอ้ ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไร่ ประมาณสิบห้าเกียน เหตุผลที่ผมไม่ได้ถ่ายเยอะครับแปลงนี้สงสารเจ้าของนาครับ ข้าวไม่ดี ใจเข้าใจเราเนาะ ใครก็อยากได้ข้าวดี เดี๋ยวมารอฟังราคาฟังน้ำหนักแน่ๆแล้วผมจะแจ้งไปทางไอ้ ข้อความนะครับ เพราะในนี้มันมันไม่รู้หรอกว่าก็ก็เต็มที่ก็ได้แค่ประมาณเนาะ โอเค ไว้ เจอกันคลิปหน้าครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วฮะ ไปติดตามชมคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ